นี่นายซูเปอร์แมนเองยังต้องไปสัมภาษณ์ตั้งหลายที่กว่าจะได้งานทำที่ Daily Planet เขาไม่เคยยอมแพ้
พี่ไม่ใช่ซูเปอร์แมนคริส ชีวิตจริงไม่เหมือนการ์ตูน
ก็แค่พูดนะรอบหน้าต้องได้แน่
ไม่มีรอบหน้าแล้วล่ะ ไม่มีใครหยิบยื่นให้ เราต้องดิ้นรนเอง นี่พี่ขอโทษ
ช่างเถอะฮะ
ช่างไม่ได้ ช่างมันไม่ได้ เอางี้นะ มาเถอะ อันนี้คริส ขึ้นบ้านไปก่อนเดี๋ยวพี่ตามไปนะ เรื่องงานที่นายพูดนะ
Real and any day could be your last in the jungle. Get murdered on the humble, nuts to blast and tumble. The corners is the hot spot full of mad criminals who don't care. Guzzling beers, we all stare at the out of towners. They better break north before we get the 4 pounders and take the face off the streets.
เอาสักเส้นไหม
ไม่ได้อยากกินขนม
ทำใจร่มๆเพื่อน แกเลิกลักจนป่วนหยินหยางฉันหมดแต่เข้าใจครั้งแรกฉันก็ประมาเหมือนกันนายควรฝึกลมหายใจอะไรพวกนั้นดูฉันเนี่ย
นี่เพื่อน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  ก็แค่ ฉันไม่เคยทำมาก่อน
รู้อยู่แต่พวกคนรวยในนั้น บริจาคการกุศลเป็นตันๆทุกปีเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีซึ่งถ้าวิเคราะห์จากองค์รวมทั้งหมดเนี่ยคือเรามาแบ่งเบาภาระ สำนึกบ้างนะเว้ย
เฮ้ยนี่หุบปากเลยจะแหกปากทำไม
ปล้นแค่นี้ขนหน้าแข้งพวกมันไม่ร่วงหรอกนะ แถมในงานกล้วยๆกินหมู
งั้นทำไมแกไม่เข้าไปทำเองล่ะ
ก็เพราะลาตินบอยฉันเป็นจอมวางแผนไงอย่าเครียด เอานี่ใส่หู
นี่เอาจริงเหรอวะ มันสะอาดหรือเปล่าเนี่ย
คิดซะว่าใกล้จบเกมเหลืออีก10 วิกรรมการจะเป่าและบอลอยู่ที่แก
ไม่ได้เหมือนกันเลยสักนิด ไปไกลๆเลย
ไอ้มึง
ลุยกันเลย
อย่าเป็นแรงเชียว
โอเค จะไปงานระดมทุนแล้วนะ ชุดนี้เป็นไง
สวยค่ะ คือฉันขอคุยงานแป๊บได้ไหม คือฉันลองค้นคว้าดูแล้ว และฉันไม่คิดว่ารูปปั้นนี้จะเป็นเทพฮอรัส ไม่สิฉันมั่นใจว่าไม่ใช่ พวกผู้ชายบอกอายุ 5,000 ปีก่อนคริสตกาลใช่ไหม
อือหือ
แต่พวกนูเบียยังไม่เคยติดต่อกับพวกอียิปต์เลยจนกว่าจะอีก 600 ปีหลังจากนั้น สัญลักษณ์ไม่ใช่ฮีโรกลิฟิก เหมือนมันไม่ใช่อารยธรรมแถบนั้น ฉันว่ามันอาจเป็นแอซเท็กหรืออินคา นี่ไม่ใช่รูปปั้นเทพอียิปต์แต่เป็นอย่างอื่น
น่าสนใจ ฝากรีดให้ด้วยนะ
หายใจอย่างนั้น ให้ลมปราณเติมพลัง
เข้า ออก
ได้โปรดเลิกพร่ำได้ไหม
โอเคได้
ให้เข้าใจนายไม่ชอบม้ามอยงั้นฉันมีอย่างอื่นให้แทน
เพลงประกอบการปล้นนะ
บ้าไม่
เพลงเพื่อปลดปล่อยของบางอย่างต่างหาก เพลงเข้า
ใช่ไหม
เอาที่สบายใจ
เอาละตึกส่วนนั้นจะไม่มีใครอยู่ น่าจะลอยชายเข้าไปได้เลย
พลาดแล้วหนึ่งไอ้จอมวางแผนคนเพียบเลย
นี่ผิดเป็นครูพลาดเป็นอาจารย์ใหญ่
ทำตัวเนียนๆไปสิ
ไงพี่เจอกันอีกแล้วนะ
อย่าให้ดูมีพิรุธ
โอเค นี่เลยนี่เลยโทษทีโทษทีนี่ของนายเพื่อน แว่นสวยเพิ่งรู้ว่าใส่แว่น
นี่จะหาเสียงเลือกตั้งหรือไง เรียบร้อยดีไหม
ก็ได้อยู่นะ
ไง ดูซิแกคืออะไรแน่
We like the breeze, float straight out of our lids. Them, they got boo bodies, hard rock Brooklyn kids. Us floor rush when the DJs booming classics. You dig the crew on the fattest hip hop record. He touched the
สายของฉันบอกว่ามันอยู่ด้านหลัง
จอดทิ้งเอาไว้2 อาทิตย์
เป็นรถสีเทาๆมีแถบด้วย
แถบสีน้ำเงิน
But I'm cool like that. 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 I'm cool.
เอาละทำอย่างที่เฮียริกสอน
แย่ร่องกระจก โยกหาจุด เจอที่ล็อกแล้วก็
เยี่ยมนั่นแหละ
เตรียมรับทรัพย์ได้เลย
And I'm peace like that. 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 I'm peace. Check it out. I funk like that. I'm fat like that. I'm in like that 'cause I swing like that. We jazz like that. We zoom like that.
ช่วยรายงานหน่อยเพื่อน
อยู่ในรถ
รับรองว่าไม่เจ็บ หยุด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 โอเค ไม่นะไม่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 